แม่ก็ลำบากเนาะ ขี่รถไปด้วยถ่ายไปด้วย เห็นแวบๆไม่แรก ไม่แรกมันโดนครับเห็นแวบๆที่ ถ่าย ไป อยู่กลางผักเนี่ยอาจจะมีปลากายสวายผมอยากจับก็ได้ แวบๆเป็นหลุมมีคนตกปลา เข้าไปดูก่อน เราอาจจะ มา มีโชค เอ่อเราอาจจะไปมีโชค นอกพื้นที่บ้านเราก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม ของอยู่ตรงนี้ เข้าไปเทสเข้าไปลอง ไป รอบนะ กล่าวสายตาคร่าวๆผมประมาณสักห้าหกพันได้ ผมขอเข้าไปดูในนี้ อ่า มีการลอกผัก มีผักเป็นยอมยอมยอม ผมไม่รู้จะตั้งกล้องได้เปล่าวันนี้มาคนเดียวครับ บรรยากาศไม่น่าตกเท่าไหร่เหมือนผักมัน เขาเพิ่ง ตักขึ้นมาแล้วมันเป็นหลุมหลุม ไม่เหมือนกับ ที่ไม่มีใครมาทำอะไรแล้วมันแน่นที่มันจะดีกว่า แต่นี้ก็เอามาคนเดียวจะไปเลือกอะไรมากมาย ไม่มีปลาขึ้นครับเงียบ ยังไงผมก็ลองผมมาแล้ว <laughs> เอาสักหน่อย เหมือนมีอะไรเด็ดๆดวงๆโอ้โหแต่ไม่ได้เอามีดมาแม่งหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวขอเดินดูสักแป๊บหนึ่ง ว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหม มีไกด์ครับท่านแล้วก็มีคนมาตกปลา มันมีไกด์เฮ้ย มีน้ำไหวๆเว้ย เฮ้ยมีไหวๆเว้ย ปลาอะไรวะ ถ้ากายนี่มีปลาซิวเห็นหลุมข้างหน้ามีลูกปลาซิวอยู่นะครับ ผมเอาเลยนะครับคุณ ทำเล่นไปถวายมีไหมเอ่ย เดี๋ยวลองไปดูดีกว่าตรงนู้นแน่นใช่ไหมผักตรงนู้นแน่นเลยอันนี้เป็นหน้าผัก เดี๋ยวลองหยอดเข้าไปดูสักตัวสองตัวนะ ผมมีฟุกเดี๋ยวหากล้องมาตั้งแถวๆนี้ มีขาตั้งกล้องซื้อเออยืมเสียมาเดี๋ยวดูตัวแรกกินเปล่าถ้าตัวแรกกินผมตั้งกล้องเลย โอเคครับ จอมพิฆาตเหยื่อผม โผล่หัวมาแล้วไอโดไม่มี ไอ้นี่จ้องเล่นเหยื่อผมแล้วมึงร้องได้คนกลัวไม่เคยหนีอยู่แล้วไม่ใช่เห็น ตัวอย่างพวกมึงแล้วหนี คนอย่างกูไม่ใช่ ถ้าเกาะเหยื่อกูแล้วมึงเจ็บหนักแน่กูจะบอกให้ กูไม่ใช่พวกโลกสวยนะเว้ย แต่เอาไปกินคงไม่พอเล็กเหลือเกิน ถ้าตัวทักนักแข้งทักน่องน่องบนเนี่ยเออ เอาหางไปก็ยังดีอ้าวมึงรอดไปวันนี้กูไม่มีอารมณ์ แหมมาลองหมายใหม่ยังโผล่มาเลยเห็นน้ำไหวๆอ๋อมึงนี่เอง ไอ้ซานระวังตัวไว้ทีมแปดไร่เขากินทุกอย่างนะเว้ยเวลาเขาไม่ได้อะไรอ่ะมึง แรกว่าเออจะถ่ายคนเดียวก็มองอยู่ว่าลำบากยังยังไม่ไปอีกอยากโดนไงวะ อืม ไม่ได้เนี่ยพอดีพิษณุสกายมาแล้ว ส่งอีเมลมามาแล้วจะยังจะตามมาก็ดีครับผม ก็ยังลำบากอยู่แล้วเรื่องตั้งกงตั้งกล้อง แต่นี้วันนี้เหยื่อเราคุณภาพแม่งต่ำมากมันไม่สามารถล้วงผักหนาๆได้ ก็ได้แต่แพะหน้าผักไว้ แทนที่เราจะเฮ้ยเห็นตรงนั้นน่าจะมีตรงนี้น่ามีแต่เราแม่งก็ไม่มีทางล้วงเข้าไปได้เพราะเหยื่อเรา ไม่ได้มาตรฐานแต่ว่าแล้วก็มาแล้วก็ ตอนนี้แห้วเป็นเรื่องธรรมชาติเลยสำหรับทีมแปดไร่เขาโชว์กันลึบลับลึบลับ บ้านเราแม่งไม่มีป่าอะไรเห็ดมานี่สายผมมาสายบางบัวทองมา มาดูมาเจอนี่ก็ พอได้พอได้ แต่เสียอย่างเดียวเหลือเหยื่อมันไม่สามารถล้วงเข้าไปในผักหนาได้ มันไม่แกร่งพอไปตลาดเช้าเช้าก็อ๋อไม่มีเลยอ่ะเราไม่มีเราก็ ออกจากบ้านมาแล้วอ่ะ ทำอะไรได้อ่ะ เราก็ต้องเอาเดี๋ยวก็ไป ดึงปลาซิวตรงนั้นสักหน่อยนึงมีเหยื่อสวายมานิดนึง ถ้าแถวนี้ไม่มีเดี๋ยวจะบุกเข้า ลงคลองใหญ่ดูมีสวายผ่านสักตัวสองตัวมีปลากายขึ้นทั้งนิดทั้งหน่อยตกแม่งเลย เอาอะไรไม่ได้วันนี้ผมมา มาลองถ่ายคลิปสักสองสามสี่ห้าคลิปอะไรก็แล้วแต่ ไปลองตัดต่อดูทำด้วยตัวเองเพราะ ยืมจมูกคนอื่นหายใจมาเยอะแล้ว นี่มือขวาผมมาแล้ว แม่งหลงไปโน่นออกเสนาไปโน่นไอ้หาบอกตกปลาอยู่บางบัวทองแม่งออกไปเสนาโอ้โหกูจะบ้าตายนี่แม่งออกมาตั้งแต่เช้านะเพิ่งถึงเนี่ย ตอนนี้แม่งเก้าโมงกว่ามันออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าเพิ่งถึงมันหลง <laughs> มีหน้าเช้าจะขอมาด้วยก็ไม่ยอมมา โอ้เมื่อเช้าขอมาด้วยเราก็ไม่รอไม่แม่งเอาแน่ไม่ได้คนพวกนี้แม่งชอบสัญญาไง แต่พอเอาจริงๆเข้าแม่งไม่มาผมก็กลัวปลาดุกหมดรีบไป
เขาบอกว่ามามามา
โน่นไปสายเสนาโน่นก็บอกให้มาลาดหลุมแก้วไปสายเสนาออกบาบุงทองไปสายเสนา
มีตะขบกินด้วย
อ่าไม่อดตาย กูมากูเห็นต้นตะขบกูดิ่งเข้ามาเลยปลากูไม่สนใจละกูสบายแล้วขวา
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายตรงเลี้ยวซ้ายมีอะไรสังเกตได้ ว่าเป็นเลี้ยวซ้ายนั้นหรือว่าเป็นแยกแรก
ใช่มัน ในซอยทั้งซอยมันมีแค่เลี้ยว
เลี้ยวซ้าย
มีซอยนั้นซอยเดียวอะเลี้ยวซ้ายอะใช่
ตรงซ้ายซ้ายเดียวแล้วซ้ายไปไงอีก
ก็ตรงไปแล้วก็ข้ามคลองไง
ข้ามคลอง
อ่า ข้ามคลองปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาข้ามคลองเลี้ยวขวาตรงเลี้ยวขวามีอะไรสังเกตได้ไหม รูปหล่อ
เลี้ยวขวา มันจะ มองอีกฝั่งหนึ่งอะมันจะเป็นคลองเล็กๆคลอง คลองเล็ก
อ๋อ แม่ตามที่ไอ้น้องคนนั้นมันบอก มาจนได้ผมหัวดี <laughs> แต่ดูแนวแล้วตามขอบบ่อแล้ว เหมือนก็เอาไว้นั่งจกกันมากกว่าโอ้เมื่อกี้จะถ่ายวีดีโอเข้ามาแจ๋วเลยนะ
กำลังเลย
กำลังกอดกันกลมดิกเลยหานุเองก็ไม่ได้เกรงใจเขาเลยแทนที่จะถอยออกแม่งผ่ากลางวงเข้ามาอีก
จะได้ที่อยู่แล้ว
โอ้จะเรียบร้อยอยู่แล้ว
ไอ้เกมแต่ขอไม่ทันเลย
เออเนาะ <laughs> ไปถึงไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้ฝันก็เจอจะคือไม่ไม่ได้สนใจเลย รถลงรถมาก็ไม่ได้สนใจเลยกอดกันกลมดิกเลย
หัวเสียเลย
โอ้โหเสียที่เป็นมึงมึงเสียไหมล่ะ
จะได้อยู่แล้วสาพามา
เออ พอเลาะตั้งนานนี่หากว่าจะล้วงเข้าไปได้
ที่ถึงเยอะแยะไม่ไปหาเล่นข้างทางเลย
อือก็บรรยากาศมันได้นุ ใช่ไหมบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศเขาอาจจะเป็น ผัวเมียกันมาเปลี่ยนบรรยากาศมันก็ มึงไม่เข้าใจเลยโอเคเดี๋ยวผมลองเลยดีกว่า เพราะผมเห็นตรงนั้นบนสะพานแม่งน่าจะ work นะนูนะ เดี๋ยวหย่อนแม่งเลยมีหลายสะพานเหลือเกิน เราจะได้ไปที่อื่น ครึ่งวันแล้ว โอเคครับลองตามหมายไอ้น้องเมื่อกี้บอก บอกว่ามีปลาช่อนอเมซอนเลยนะพี่โอ้โหกูขอไอ้โดปอกปอกตัวพอแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย แม่กูก็จำแม่นนะนี่บอกเลยนะนิดนิดอะไรเออโอเคครับเดี๋ยวลอง
บอกลิ้นดิ
ไปเฝ้าพระอินทร์อีกแล้วคนหนึ่ง เออไม่น่ามาที่ลมๆเลย แม่งออกไปแดดๆก็ดีอยู่แล้วมานั่งลมๆแม่งเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย นี่วิญญาณเสกสรรเข้าสิงมึงมาเนี่ย วิญญาณในเสกเนี่ยฮะ โอ้ตายแต่บรรยากาศดีว่ะ มีเบียร์มีน้ำแข็งอะมึงเอ้ย เรียกแท็กซี่เลยอะ เหมาปิกอัพขนมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยฮะโอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศดีมากครับ แต่ปลาเลว <laughs> แต่ดูครับท่านเบ็ดควัก <laughs> นี่อะไรเอ่ย
อ้าว
อ้าวสองทีแล้วสองทีแล้ว สองทีแล้วพิษณุ เมื่อกี้ทีหนึ่งว่าแอดแอด แต่ดูตัวแล้วไม่น่าจะถึงครึ่งโล <laughs> ไม่ดูอีกไม่ดูกล้องอีก เป็นรูปรอยฟันเลยใช่ไหม อ่ามีตัวนะครับไม่ใช่ไม่มีตามที่เด็กนั่นบอกมีตัว แต่ตัวใหญ่เราจะเจอไหม โอเคนะครับมีตัว <laughs> ถ้าดูมันเล็มดิดูมันเล็มน่าเกลียดไหมดู ปากนี่ประมาณ ไม่ work ครับ มีแต่อะไรหลอมแหลมหลอมแหลมไม่รู้แต่ผมว่าคู่เมื่อกี้ยังอยู่มา เดี๋ยวลองถือออกไปเผื่อฟลุกเจอ เล็งแล้วเล็งเหลี่ยมหาเหลี่ยมแล้วพี่นุกูหาเหลี่ยมแล้ว อ๋อกูว่ามึงไม่ได้ ไม่ได้กลัวไม่ลงกลัวนักเลงใช่ไหม <laughs> กลัวขาโจใช่ไหม ไม่มีสะพานแล้วมีสะพานนี้อะไรนุก หรือยังไงคนละคัน มันคิดนานจังวะ น่ามีจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรก็ไม่รู้ในน้ำยุบจิ๊บยุบจิ๊บ ยังไง
เอางูนี่เหรอ
ก็แล้วแต่
ไม่น่ามี
กลัวนี่ว่าเออกลัวอย่างนี้ไม่ใช่ไม่น่ามีมันกลัวเท่าไหร่วะนะ
พี่ไปดู
ไม่ดูอ่ะมันไม่เบิร์
แล้วตรงเข้าไปได้ดิ
ก็เข้าไปได้อีกแต่มันจะมีสะพานไหมล่ะ
ต้องมี
มีเหี้ยอะไรยาวตึบไปโน่น ก็ต้องไปหาร่มไม้แต่มันจะลงไหม
อาจจะเจอที่ดีๆก็ได้
อ่ะโอเคตามนั้น ขัดกันก็ไม่ได้ไปอยู่ดีอะเชิญ หมายที่สาม เทคสี่หมายที่สาม แม่ก็ยังอุตส่าห์ชวนมาเนาะกูอยู่โน่นลาดบัวหลวงแม่งชวนมาสามโคก หาเอ้ยกูละเซ็ง มาแล้วหน้ากู แม่งเรียกกูมาจากลาดบัวหลวงไอ้ชิบหาย ขี่รถชั่วโมงกว่าจะมาถึงวันอาแม่ยานางด้วยวันนี้ ดวงดีแน่นอน โอ้คนสวยมาด้วย
ตรงนั้นเขาอ่อยไส้ประตู
นี่ ไม่เคยเห็นสิว่าสามีตกปลาเป็นยังไงเดี๋ยวดูสามีวัดปลา
แหมออกสื่ออีก
เอ้าไม่มีอะไรจะเสียแล้วกูก็ว่าไปอย่าง อ่ามีโอกาสคือที่นี่ไม่มีโอกาสมากสุดแล้ว ถ้าไม่ได้ก็ต้องจบเลิก ยุบ
แต่ผมว่าหน้าเมื่อกี้สวยมันไหวขึ้นดูเรื่อเลย
ตีได้กี่คันวะตรงนั้นนะ
โอ้โหมีแต่ป่า
เอ้าก็นี่ไงไม่มีคนตกนี่แหละ
นี่เขาอ่อยไส้ประตูอยู่
ใครอ่ะ
โน่นตรงโน้นโน่นเวิร์กโน่นน่ะ
ป้อมบอก
กูเห็นกูเห็นเนี่ยไส้ปลาทูก็นี่นี่ก็มีไส้ปลาทู
นี่ก็ได้แกเนี่ยปูเนี่ย
นี่เอาเข็นรถออกนู่นน่ะนู่นน่ะรถมึงน่ะจอด ไอ้ห่า โอเคครับเทสกันเลยเป็นหมายสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ปลาถึงก็จบนี่มันสี่โมงแล้ว อยู่ลาดบัวหลวงแม่งตามมาตกสามโคกไอ้เลว ไปถึงโอ้โหปลากายขึ้นตัวใหญ่นะ พิษณุก็ทิ้ง ปลาซิวผมหมดเลย ไม่เหลือสักตัว โอเคครับเทสเลยผมขี้เกียจพูดมาก ลุยเลยดีกว่า ขาลุยไม่พูดเยอะ ได้แล้วนุเอาถอยออก
โอ้โหอะไรของมันวะโอ้โหใหญ่ดิวายนุ
อือหือไอ้นุเบ็ดกูเย้ย ขาดขาด ขาดอุ้ยตัวใหญ่นุ
ตัวใหญ่
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมาแล้วไม่เป็นหมอนแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เบานุคันนุ
ใจเย็นใจเย็น
นุคันนุดึงตรงๆนุอย่าไปงอคันอย่างนั้น
เดี๋ยวมึงลงจนได้อะ
เอาถอยมาถอยมาถอยก่อนถอยก่อนอ่าค่อยดึง
ไปนู้นไปนู้น
ไปกำลังจะกินกูอยู่แล้วเชียว ใจเย็นใจเย็นมาแล้วจะถึงตะลิ่งแล้วนุ ค่อยๆโยกนุ ตัวเดียวแล้วตัวสุดท้ายของเราแล้วแม่งเอาจนได้เว้ย เดี๋ยวถึงมือกูนะนุ
ว่าขาดจาน
อืมสายมันเปื่อยจัด
อยู่แค่นี้
ยังไงยังไงโอ้โหลุมสอง โอ้โหอย่าถึงมือกูนะ นุดึงตรงๆดิลูกอย่าไปงอคันดิ โอ้ไม่มาแล้วไม่มาแล้วนุรอดิ้นก่อนใจเย็น ตื้อไว้ก่อนเอาขึ้นมาดึงบนมึงไม่มีแรงเดี๋ยวดึงขึ้นมาตะลิ่งนี่มึงขึ้นมาตะลิ่งนี่อ่า อ่าเรามีแรงตรงนี้มันมีแรง เอาเอาเอาเดี๋ยวเอ้ย รอแป๊บใจเย็น รอมันสกิดก่อน เอาจนได้นะ ดิ้นปักปักโยกไป โยกไปนุ เสกลงมาเอาไว้นั่นเดี๋ยวดินนั่นเนี่ยไม่มีน้ำหรอก มาเยี่ยมมาถือกล้องมา ไม่ใช่ดูปลานะดูกล้องครับสัตว์ อ่ะไอ้นุอยู่เฉยอ่ะถือไว้ ไปนี่
เนี่ย นู่นจานขึ้นข้างหน้าเนี่ยเห็นป่ะ โอ้โหตัวเบลอเลย หน่อยเดียวจานนุผ่อนสายไหม อยู่อาจารย์ ฮะ
หลุดเลยนุ
<laughs>
ทำไมมันเกี่ยวยากแน่นจังวะ
ไม่น่าหลุด เฮ้ยยังอยู่ ผ่อนสายไปดิ
น่าจะอยู่หัวนุ อยู่
มาแล้วเว้ย เดี๋ยวใจเย็นสิโอ้โหไอ้นี่สัตว์ใหญ่เลย อาจารย์ดึงเข้ามาแล้วนะ ลงไปเลยลงไปเลยไหนๆแล้ว นิดเดียว โอ้โห โอ้ ไอ้หนู เอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวคันหักหนูปล่อยเลย
เข้าเฝ้าเข้าเฝ้า
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยสายดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่มีหนี
โอ้โถ
เข้าเฝ้า
ยังยังไม่ปล่อนสาย โอ
ตัวนี้มีจุ่มอ่ะ
้ แน่นอน โอ้โห
ไอช่อนนี่หว่า มาเย็น
ช่อนเลย
มาเย็นมาเย็น
ช่อนเบลอเลยอาจารย์
ดูพวกต่อ
หนูนี่
ไม่ต้องเจอกู
ไม่ปล่อยให้อยู่บรรลือกันสองคนก็ดีแล้ว
โอ้ดูดิดู ปากฉีกเลยเนี่ย
ปักฉี่แล้วเลยเว้ย โอ้โห ดำเมี่ยมเลย
ดูลงถุงเท้ากูเปียก
ยังยัง มื้อเย็น
ไม่เย็น
แม่งก็ดิ้นจริงๆเนาะมันก็สมควรโดนแหละมันดิ้นยิ่งยิ่ง
อืม
ไม่ต้องกอใหญ่เลย
ตึดหอพอมีสามโลตัวนี้
แล้วดูดู ดู ดูเป็ดกระจอกดูสายเสย
แต่กลับมานะ
กามาเฮียผูกงี้ก็อย่างนั้นงั้นแหละกามากาแมะ โอ้ไงก็ไม่หลุดดีเฮียเข้าไพ่อย่างนี้
ไม่หลุดก็ไม่ขึ้น ขี่มา
ไม่เป็นหมันแล้วม้วนนี้
หมายใหม่นี่คือเดี๋ยวนี้เนี่ยโดเนี่ย
อ่าใช่ตอนนี้ใช่
เนี่ยในโด รีบตีเลย ให้หนูมันเดี๋ยวมันก็ตีตรงนี้อีก <laughs> เชื่อดิ
อ๋อก็ต้องงั้นอยู่แล้วใช่ไหมน้อง
ดูสภาพแล้ว
อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ
ไปอย่าบอกใครนะหมายแล้ว
อย่าบอกใครนะ
ไม่
หายิ่งแดงให้ยากอยู่โอ้มือสั่นมือสั่นสั่นเพื่อนี่มึงติดเหล้าใช่ไหมมึงติดเหล้าติดยาใช่ไหม
ไม่ ผมซื้อเงินสดไม่ติด
<laughs> มึง ติดแอลกอฮอล์ใช่ไหมโพสโพสหน่อยได้ไหม
เออ สามโลอ่ะ
อ่าโอเค
โพสโพสกบไว้ตอนกลางวันได้ไหม
เฮ้ยเอาเอากบยางมาเกี่ยวหน่อยได้ไหมมีกบยาง
เราตีรีบตีจะมืดแล้ว
กบยางริมริมอะไรสักอย่างเนี่ย ริมอ่างยังไงเนี่ยกบยางริมอ่าง
เออพอแล้วอาจารย์
เอ้าโอ้โหจะถ่ายให้มัน เสกอันนี้กินแน่นอน
โอ้จาน เอาไปแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ แม่เป็นดีๆไม่เฝ้าไปเฮียอะไรก็ไม่รู้ เอาไม่ถ่ายแล้วชักว่าวอย่างนี้ไม่เอา จัดมาจัดมากูจับกล้องไปแล้ว หัวเลยเอ้ยเรียบร้อย พอพอพี่เสกเห็นกันหน้ากูมั่งเห็นกันหน้ากูด้วย จะตื้อมาไหมจะตื้อมาไหมจะตื้อมาไหม โหวิ่งยาวเสกอย่าให้หลุดนะ ไอ้สไตล์นี้เวลาขึ้นมาแล้วชอบหลุดเนี่ยกูเซ็งมาก เสกอย่านะเสกอย่านะเสกอย่านะสองตัวยังดีนะเสก เรียบร้อยมึงแก่ กำลังกายก็ไม่ออกโอ๊ยเสียเรียบร้อยทางนี้แก่แก่โอ้ยหอบหอบหมาหอบแดด
เจ็บข้อศอกอาจารย์
ฮะ
เจ็บข้อศอก
เก็บข้อศอก
เออข้อทางนี้
โอ้โห นึกว่าหน้าเหมือนข้อศอกหมา อ่ะ คนสวยถือหน่อย
เจ็บข้อศอกข้างนี้
อ่ะ
ไม่รู้อยู่ป่ะ
กูเอง โอ้เจ็บข้อศอกโอ้เจ็บข้อศอก
เจ็บข้อศอกข้างนี้
โอ้ยแม่งเรื่องเยอะทิพหายเลยตกปลากูละเซ็งจริง ไปครับ โอ้โหนี่แปดสิบนี่หว่า
เออ
โอ้โห มุดเข้าไปลึกอ่ะ มันน่าจะอยู่นะเสก อยู่ไหมตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวเมื่อกี้ก็ไม่ดิ้นนะ
เออ โอ้ย
ทำไมไม่เลิกหอบสักที
เข็ด
ไม่กูตื้อให้เวลามันนานๆไง
<laughs>
มาไปแล้วติดกันเฮ้ย หลัง
ไปลึกไปเยอะว่ะ
โอ้
อยู่ปะจาน
อยู่อยู่อยู่
ฮะ
อยู่
แต่ผมว่าผมวัดอยู่นะ
ก็อยู่ แต่มันหนา
โอ้โห
โอ้มันเข้าขวานี่เสกเลย
เออ
โอ้ถ้ามีเรือลงได้
นะ
ไม่ขึ้นเลยว่ะเสก โอ้ แม่งก็ปรับไปน้อยเกิน ปรับไว้มันตกปลาปลาช่อน มา กูเชื่อมันติดกันนู้นแม่งวิ่งเข้าขวานี่
อยู่ไหม
ไม่รู้ นี่วิ่งเข้าซ้ายขวา โอ้
โอ้โหไม่ออกยาวเลยอ่ะ
ไม่เราไม่มีเรือถ้าเรามีเรือใช่ไหมตัวนี้ยังไงก็ตาย มาแล้ว ใช่ไหม
อยู่ป่ะจาน
อยู่
เจ็บข้อศอกก็บอกอยู่ โอ้โหจาน ใหญ่ด้วยแหละดูตัวเนี้ย โอ้ยกูว่าแล้ว
ดูตั้งนานแล้วมั้ง
<laughs>
เบ็ดควักก็ดูเบ็ดควักเชื่อดิ
ไม่น่าควักหรอก
แล้วกูได้เหยื่อกลับมาด้วยไม่ควักได้ไงเนี่ย
โอ้โหกัดหัว
เนี่ยกูได้เหยื่อกลับมาด้วยโอ้โหมันหลามทั้งตัวเลยว่ะ
เออ ไม่เล็กเลย
โอ้ยเบ็ดควัก <laughs> เฮ้ยมันไม่อยู่มันไม่โดนถ้ามันโดนมันอยู่ดิ้นแล้ว
ว่าอยู่
ว่าอยู่ไอ้กูมันดึงว่าอยู่
ก็มันมันตอนดึงมันยังอยู่
โอ้โหดูดิ โอ้แต่ปากนี่มันกัดนี่อีกทีเนี่ยเหมือนสองตัวเลยว่ะ โอ้ที่ตัวนี้ไม่เล็กนี่ดูปากนี่ นี่ดูขอบปากมันนี่โอ้โหเสก วัดไม่ดีอ่ะวัดไม่ดีอ่ะเจ็บข้อศอกอ่ะ
ทำไงอ่ะ <laughs> เจ็บข้อศอก เซ็งเลย โอ้
ความผิดกูเหรอมันไม่มีดิ้นเลยนะเมื่อกี้
โห ตัวเบลอเลย
ตัวเบลออีกแล้วครับท่าน ตัวเบลออีกแล้วครับท่านโอ้ปิดเกมได้สวยมากเสกวันนี้มึงปิดเกมได้สวยมาก โอ้โหแม่งวิ่งเข้ายาคา
เนี่ยข้อศอกผมบวมอยู่
ไม่มันถ้าเกิดมันมีตึกตึกตึกก็มีเรือน่าลง นี่ถ้าเป็นหมาน้ำหมาน้ำลงไปเอาแล้วเนี่ย มันไม่กระติกเลยเมื่อกี้ถ้ามันกระติกมันโอ้โหมันก็ได้เรื่องไปแล้ว
เป็ดควักเป็ดควัก
เบ็ดควักสายาเสกเบ็ดควัก โอ้ยเหนื่อยแทนเลย
ดูดิ
เหนื่อยแทนจริงคนสวย แฟนไม่ได้เรื่องเลยดูดิ
ไม่เล็กเลยเนี่ย
เนี่ยคนอื่นเขาวัดอยู่นี่แฟนนี่ไปอย่างนี้ประจำนะเป็นอย่างนี้ประจำนะปลาตัวเองเป็นอย่างนี้ประจำ
เซ็ง
นี่เอาไว้หาเสกผมเอาไว้หาไม่ได้เอาไว้ตกปลา
วิ่งล่อไปวิ่งป๊า
อ้ายยาฮู
โอ้โห
เดี๋ยวตัวนี้กินอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวที่ข้างนู้นเนี่ยกูเห็นอยู่มีแววกินอยู่ ไงโนะ พูดว่าไงดี โอ้โหลอกวิ่งสนั่นขนาดนั้น จบ จบข่าวเบ็ดฟัก เบ็ดเฮียอะไรฟักทุกฟักทุกดอกเลยเบ็ดมันเนี่ยกูเผาทิ้งไปแล้ว เอาเอาเหรอโอ้ไม่ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เริ่ม
เห็นไหม ไม่เคยไม่เคยสวัสดีไม่เคยทำความเคารพท่านผู้ชมแต่ วันนี้เราตอนตอนออกมาเราไม่ได้ถ่ายตอนปิดมวลเพราะมันมืดแล้วเราสู้กันจนมืดเลยวันนี้ปลาดีมาก
ไม่ไม่ ถ่ายถ่ายไม่ได้เพราะคนข้างนอกเป็นร้อยเลย
อ่าก็แล้วแต่แล้ววันนี้ได้ปลานะครับแต่เรากิน
ซูมซูมแบบแม่หนังอาจารย์
<coughs> เราซื้อแกงกิน
ตายตาย
ไม่ใช่ว่าเรากินปลาจนเบื่อพอดีเฮียแก
นิ้วเจ็บ
อ่านิ้วเจ็บเลยแต่วันนี้ปลาดี เราก็พยายามตะเวน ไปโน่นไปนี่ไปหมายแรก
เพื่อ ไปนอน
หมายแรกลาดบัวหลวงไปคลองพระอุดม ไปพญาบันลือไปลาดบัวหลวง สุดท้ายหัวหน้าเสกแม่งโทรมาที่บ้านนี้ ที่บ้านผักเปิดแล้วอาจารย์ ผมตีจากนู่นบ่ายสามโมงกว่ามาถึงบ้านเสกสี่โมงวิ่งรถชั่วโมงนึงจากลาดบัวหลวงมาเลย คิดว่ายังไงหมายนี้ต้องได้แน่ โอเคครับกินไปสองที ว่าจะถ่าย ว่าจะถ่ายตอนออกมาก็ไม่ได้เพราะมันมืดเพราะเออมัน
มืด สู้สู้กัน
ไปเออพี่สนุกก็รีบออกมาเลยวิ่งหนีกลัวยุงกลัวอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ได้ถ่าย
ติดป่ะอยากติดกล้องมา
ก็เลยมาถ่ายตอนจบนิดนึงให้มันครบรวมแล้ววันนี้ผมจะลองทำเอง
ซูมซูม
ดูว่า ผมก็พยายามเรียนรู้เพิ่งพยายามเรียนรู้ว่าตัดต่อยังไงอะไรเงี้ยวันนี้มันอาจจะไม่ดีมาก แต่ไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมและให้เป็นกำลังใจผม ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์แค่ไม่ด่าแม่ผมก็พอแล้วครับ <laughs> พอว่าผมพูดเล่นโอเคครับเอ่อวันนี้
ไปไปนั่งอาจารย์จะได้ติดกล้อง
ได้รับความขอบคุณจาก จากจากเสก
ไปที่
ได้รับความขอบคุณจากหัวหน้าเสกถ้าไม่มีหัวหน้าเสกวันนี้ไม่มีปลามา
นู่นไป
ยินดีเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็คงเข้าหมายนี้อีกเหมือนเดิมเพราะมันมีปลาอื่น
เพราะ ห่างห่างเยอะ
อ่าผมผมเห็นสวายวันนี้สวายกินผมทิ้ง
ห่างเป็นปีอะ
ผมเครียดเลยผม แม่งน่าจะได้ตัวตัวมันใหญ่มาก แต่คิดว่าเราเอาอยู่แต่วันนี้เราเวลาเราไม่มี เวลาเราไปถึงสี่โมงกว่าจะจัดเวลาก็สี่โมงครึ่ง
ไปสี่โมงห้าโมงอะอืม
เป็ดกินไปสองสามทีสวายกินไปทีนึงแต่ก็ไม่มีปัญญาโอเคครับเดี๋ยว
เวลาน้อย นี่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  วันนี้
โอ้ยไม่ต้องโชว์แล้วโอเคครับวันนี้
สดมีไม่ขายเป็นกี
ขี่รถเสียเวลาเยอะไปหน่อย
<laughs>
ตกปลาไม่เท่าไหร่แต่เวลาขี่รถเยอะไปหน่อยโอเคครับ
ตะเวนหาหมาย
ขอบคุณครับทุกคนครับที่ติดตามชม
อืม
แล้วก็ให้กำลังใจให้ความกรุณาขอบคุณครับอย่าลืมนะครับไม่ด่าไม่ต้องกดไลค์ไม่ด่าแม่ก็พอขอบคุณครับ